งพลาน <coughs> สวัสดีค่ะทักทายพี่น้องนะคะพี่น้องค่ะเช้านี้ที่ซองดีๆฮาสาระบ่มีที่ซองมันยกบปากปลาแดกค่ะ สวัสดีพี่ม้าพี่พิมพ์ค่ะ น้องอ้อมิตรชนภาจำปีแม่สิริเพนค่ะ น้องเหมียวค่ะ แม่กัญญาจ้า พี่มนต์นำนะคะไอ้สันสายมวยสายแบกสายจอบไอ้ทอนน้องอิวพี่ภาคค่ะ พี่รูนะคะ น้องบิ๊กจ้า เข้ามาทักทายพี่น้องกำลังสิเฮ็ดให้กินบ่ทันสิได้กินดอกสิล้างเห็ดไว้ซื่อสิว่าสินึ่งเห็ดสิไปหาปลา หาปลามาใส่จักหน่อย เพราะมันคาว ถุงก็บ่ถิ้มในถุงเก็บไว้เห็ดงามๆที่แม่ซื้อให้มื้อวานก่อนนี่เห็ดสิไปหาปลามานึ่งใส่กินกับแจ่วจะนึ่งใส่เพราะมันคาวนี่ แม่สมพรจะซื้อให้นะคะเห็ดจะไปหาซื้อผักมาตืมสวัสดีนะคะเอาเข้ามาแล้วทักทายกันเด้อพี่น้องเด้อยางก็บ่ถิ้มเด้ยางก็ต้องคุ้มแจไว้ถ้ามัดของก็แม่นลืมคิดพ้อก็แม่นบ่เปิดอั่นคือได้ปลาบ่ได้มีปลาเดะป้าคือได้ปลาจั่งใดบ่ได้มีปลาเดะนี่สิได้ไปตลาดพู้นแหล้วสิได้ไปตลาดจั่งว่าบ่ได้มีปลาเดะเจ้าอยู่ไสซุมื้อนี้สิไปตลาดแต่ในความหมายสิหาซื้อปลาน้อยจักโตมาพอมันคาวนี่นะข้อยมาอยู่ใกล้ใกล้แม่กัญญานี่เดะเดี๋ยวนี้แต่ว่าบ่ได้ไปหากันจักเทื่อห่างกันกับแม่สี่สิบโลนี่จะไปหาซื้อปลานิลน้อยจัก อั่น ตัวเท่าฝ่ามือนี่จักตัวสองตัวนะ มานึ่งใส่พอได้กินกับแจ่วสองเฒ่าสามเฒ่ากับแม่ดอน แม่ดอนแม่นบัวจั่งเดะเฮ็ดแจ่วปลาแดกคือสิแซ่บซื้อผักมาตื่มอีกจักหน่อยอยู่สกลจะ อยู่สกลนครจ้ะจะไปบวชวันที่หนึ่งเอาไปบวชจั่งใดบวชแนวใดแบบใดบวชอันใดบวชอันใดบวชพราหมณ์บวชอิหยังจั่งใดสวัสดีเกียรติท่านค่ะ สวัสดี ยี่สิบสอง ท่านนะคะ เข้ามาแล้วทักทายกันได้จ้ะพี่น้องเด้อ พากันได้หยังกินง่ายเนาะ มีหมอลำทางใดเบิ่งพี่น้อง มื้ออื่น มื้ออื่นข้อยก็สิเมือบ้านหายาย โอ้ มื้อวันที่แปดข้อยก็กลับบ้านสารคามหายาย ไปเอายาให้ยายอีก ยาอั่นค้าง ไปนอนนำเด็ก นอนนำคืนเดียว สิได้กลับมา บวชโครงการอุปสมบท บรรพชา อ๋อ วัดพระธรรมกายพู้นน่ะ โอ้ เอาเอาอนุโมทนาสาธุบุญนำ เนาะ ไปคันบวชมันเป็นตาอยู่ก็อย่าสิสึก เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ อืม คันอยู่ซุ่มอยู่เย็นก็บ่ต้องสึกมันล่ะ อนุโมทนาสาธุบุญนำพี่น้อง ข้อยนี่บวชบ่ได้ดอก ข้อยตัดบ่ได้ซึ่งกิเลสและตัณหา ส่วนนี้ตัวข้อยก็บ่มีงานเดะป้าเดี๋ยวนี้ตัวข้อยเห็นงานยกเลิก มีเมื่อคืนนี้ก็ได้ไปมินิ มินิ อั่น มินิก็ไปช่วยงานเขาเจ้าดอกงานโรงเรียน บอสพาไปช่วยงานโรงเรียน สวัสดีนะคะ เอาเข้ามาแล้วทักทายกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าสะจอบบ้อนกันหลายพี่น้องจ๋า เข้ามาทักทายกันบ่ได้รู้จักพี่น้องผู้ใดมาแหน่บ่มาแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย สิไปหาซื้อผักมาตื่มเดะนี่บัดนี้ จั่งสิได้ มันน้อย เพราะว่าแม่บัวก็มากินผัก แม่บัวแม่ดอน มาอยู่นี่ก็มาเฮ็ดครัวน้อยอีกเดะนี่ป้าแม่นนี่ นี่เฮ็ดครัวน้อยอีกอยู่นี่ เฮ็ดครัวอีกคือเก่า สิไปหาซื้อ อั่น ผัก ดอกผักอิหยังเกาะ ผักกาดนั่นแหม มาใส่นำ ที่หนึ่ง เอียงปั่น ที่แรกว่าสิต้มโครงไก่ บัดคิดพ้อว่าเจ้าของมีเห็ด เออว่าต้มยำเป็น โอ้ยเฮ็ดบ่เป็นอีกล่ะ ต้มยำอิหยังเกาะต้มยำโครงไก่มันก็สิใส่กะทิ เอาเห็ดใส่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สวัสดียี่สิบสามท่านนะคะเอาเข้ามาเลยทักทายกันจ้ะพี่น้อง นะครับพี่น้องขาเม่นมาเด้อบ่เม่นมาบ่ฮู้จักผู้ใดจอบอยู่นำกันเด้นี่ คือบ่มีผู้ใดเว้านำยายพะนะว่าเขาเจ้ามาจอบดิคือเก่านั่นล่ะ มีแต่ผู้จอบบ่มีผู้เว้านำดิ ใส่เบิดบุพี่มะก็ไปไสบุ ผู้บ่าวเจ้าก็ไปทางใดบุผู้บ่าวเจ้าก็หายไป มื้อดีคืนดีก็จังทักทางเฟซผู้บ่าวเจ้านั่น เก็บถุงมาแต่ใส่ อืม ที่บึงกาฬสองเรานั้น เจอทุกที่ น้องมันคนเศษวิสัย ยังไม่ไกล เอ๊ะนะพี่ สวัสดีนะคะเอาพี่น้องมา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 บอกกันจักหน่อยเดี๋ยวจะเป็นไล่ทางกัน เฟซบุ๊กใหม่ได้บ่นี่ทางกัน วางไล่วางหันนั่น บ่มีความเมนคืน ส่วนตัวพี่ชายก็อยู่ทวาดบุรี จักหน่อยก็จะไปตลาด นี่แม่นว่ายหรือมุตลาดก็ได้ ร้อยเอ็ดเหมือนกันมันสร้างสัมพันธ์ไมตรี น้องกลัวคุณพี่ มีตำแหน่งมาขอ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ เอาพี่น้องที่บอกน้ำบอ มามามาทักทายกันจ้ะ เจอกันงานบุญพลานชัย พี่น้องก็มีอยู่ในปะปะแม่นแต่ว่าพี่น้องคือบ่เว้านำพี่น้องก็มีแต่มาจอบฟังนำเรา บัดนี้บ่มีหมู่พาเว้าก็จักสิว่าว่าจั่งใดเดะน้อ บอกแล้วติอย่าอำให้อ้าย ใจมันทิ่มคือเห็ดปวดเน่า แม่ สวัสดีป้าแมน สวัสดีคนรักธรรมชาติ น้องเหมียว นะคะ น้องเหมียวดิเนาะ ว่าจะไปตลาดจักหน่อยเหมียวว่าคันมีกับข้าวเช้าอยู่ แม่แช่โครงไก่ไว้ ไปแช่โครงไก่ไว้หั่น
เออ ผมถามน้องว่า ตัวที่ไปบ้าน เขา ย้ายเขา เพราะตัวที่ตรงนี้ ย้าย เออเออเออ เลยคิดได้ว่า ตามมันอะไรย้ายแดง
ลอยกระทงน่าจะมีงานเยอะลอยกระทงเมื่อวานนี้เงียบกันหมด เพื่อนบอกว่ามีแต่ขายกระทงไม่มีอะไรเลยกับข้าวของเล่นก็ไม่มีเมื่อคืนแต่อยู่ชัยภูมิเมื่อคืนขายก็มีแต่ขายกับข้าวขายอาหาร แล้วก็ร้านขายกระทง เมื่อเมื่อแม่ไปเรียนนั่น ได้เรียนชั่วโมงเดียวเพราะว่าของมันไปไปซอยงานโรงเรียนเนาะ บัดนี้โรงเรียนตั้งแต่ เทศบาลหนึ่งวัดเทศบาลใดเทศบาลหกพู้น ได้เล่นชั่วโมงหนึ่งมั้งได้ให้บอสแมนร้องผู้เดียวพวกไตตันพวกไอ้น้องๆไปก็ได้ไป ไปเต้นให้ ชั่วโมงเดียวขึ้นนี่ก็เลยกลับมาที่แรกว่าจะไปเบิ่งหมอลำอีกว่าจะไปหาอี สุริโยหนายาวก็ไม่ได้ไป มาบางบ้านเป็นเมื่อยๆมาหอดเงินแล้วแม่เป็นเมื่อยๆแม่ก็เลยขี้คร้าน ก็เลยบ่ไป ก็เลยบ่ไปเมื่อคืนนี่ ว่าสิเฮ็ดอิหยังวะ ปีไหนก็เงียบตอนนี้ตั้งแต่โควิดน้องเหมียวบอกนะคะ แม่ว่าจะเฮ็ดอิหยังว่าหั่นนี่แม่ ว่าจะทักหาผู้ใดนี่เคลียร์เงียบๆๆๆอยู่นี่ แม่ว่าแม่สิเคลียร์หาผู้ใดนี่ หาป้าโอ๊ตบ่ ใช่ไหม จะเศร้าอยู่ขั้นพักกันตื่นเหรอวะเนาะ ป้าแม้นแกไม่มาอยู่กับแม่เหรอแม่ไม่ได้คุยกับป้าแม้นเลยค่ะป้าแม้นแกจะไปบวชวันที่หนึ่ง เมื่อกี้เนี่ยแกแกล้งแกบอกว่าแกจะไปบวชวันที่หนึ่งอยู่ อะไรอะบวชอะไรโครงการอะไรวัดพระธรรมกายเลยมั้งน้องเหมียว มามาดอกแกเราไปหาหรอป้าแม้น แกจะไปบวชตอนนี้แกอยู่สกลนครนู่นน่ะ อยู่บ้านแม่ฮักแกนู่นมั้งแกจะไปบวชโครงการอะไรอะไอ้ วัดพระธรรมกายอะไรนะวันที่หนึ่งเมื่อกี้แกบอก น้องมันคนเกษตรวิสัย สวัสดีนะคะเอาเข้ามาเลยมาทักทายกันครับพี่น้องค่ะ ทักทายกันจากหน้อยพี่น้อง ผู้ใดมาแล้วรายงานตัว เว้าน้ำเน บ่ได้พาเว้าพื้นผู้ใดดอกพี่น้อง บ่มีผู้ใดให้เว้าพื้นดอกดึง เฟซแม่ยายโอ๊ตคือบ่เห็นว่ะ คนไร้หัวใจโอ๊ต คนไร้หัวใจตื่นไปนี่ บ่ แม่มึงโทรหาข่อยเมื่อคืนนี่ห้าทุ่ม คนดูเยอะอยู่สิบสี่คนว่าซั่นว่าหานาเทียกับสี่สิบห้าสิบอยู่เนาะแม่แต่ว่าเพิ่นบ่เว้านำคือเก่านั่นล่ะ สวัสดีพี่หนึ่งนะคะโอ้เขาสิเฮ็ดหยังกินเดี๋ยวขอนึกก่อน ว่าจะไปซื้อปลามาหนึ่ง ข้านขี่รถออกไปตลาดแท้ ข้อยแช่โครงไก่ไว้หั่นพี่น้อง สิสับโครงไก่ที่แรกก็ว่าสิต้ม ก็เลยคร้านเฮ็ดอีกแล้วข้อยสิได้เฮ็ดหยังวะ
ข้าวยังแม่
ยังแม่ก็เพิ่งตื่นเหมือนกันลูก
เพราะว่า
จะว่างมาจาสีกันไปคือจะส่วนงานแท้ว่าซะ <laughs> พี่หนึ่งแต่ละชื่อเนาะแมน ถ้าเป็นสันพญาหนึ่ง ตื่นตื่นตื่นแล้วพี่มนต์นั่นน่ะตื่นไป ตื่นแล้วตื่นแล้วว่าสิดังไฟอั่นนึ่งข้าวซื้อแบบเลิศว่าซั่นว่าสิดังไฟนึ่งข้าวก็บ่ได้ดึงอยู่ว่าจะไปหาซื้อปลาจักตัวน้อยๆเท่าฝ่ามือนี่แหมปลานิลแหมมานึ่งใส่เห็ดมื้อนั้นนั่นแม่นสมพรมันซื้อเห็ดให้สองถุงถุงละห้าสิบบาทหาซื้อปลามานึ่งใส่ซิเดะคือสิแซ่บตัวนี้พี่มนต์สวัสดีพี่หนึ่งแม่มนค่ะว่าซั่นว่าว่าจะไปซื้อมาใส่กะจิคือจังจังใดล่ะเอากินน้ำก่อนเอาพี่น้องอวยทางก่อนเด้อพี่น้องขาข่อยนั่งดีๆก่อนข่อยปวดเมื่อยข่อยเป็นลาๆซะข่อยเปลี่ยนทางนั่งก่อนเอ้ยกินน้ำจักอมก่อนหาหม้องนั่งหม้องพิงก่อนเฒ่าแล้วสวัสดีทุกทุกท่านจ้าเพิ่นว่าว่าสิไปซื้ออั่นอู้หม้องนี้แบ็กกราวด์ดีไหมซื้อผักอันนี้อีกไหมผักอิหยังดอกดอกผักไหมเป็นลาลาบ่แม่นสิได้หยอดน้ำข้าวต้มติบ่ล่ะมันก็คนละลาเนาะดอกผักอัน ดอกผักกาดแหมดอกเหลืองๆแหมอวบๆซั้นเดะมาใส่อั่นก็สิซื้อปลาจักตัวหนึ่งมาตัวหนึ่งสองตัวนึ่งกินคือสิแซ่บซั้นเดะคิดว่าหวามันบ่ทันได้ติงคิงหยังอยู่เฮ็ดตั้งแต่อั่นเห็ดไว้นั่นกับแช่โครงไก่ไว้หั้นปลาบูแต่แม่ปลาบูพี่อ้ายบ่ปลาบูพี่อ้ายบ่ที่ว่าปลาบูตัวข้าวแต่ว่าเนื้อมันงามๆเด้อปลาบูน่ะเนื้องามแท้เดะเนื้อมันงามๆแต่ว่าแม่กบบ่กินเด้อค่ะโอ๊ยพี่หนึ่งไปอีกแล้วพี่หนึ่งเอ๊ยพูดไปอีกแล้วบักหลาครับบักหลาครับบักหลาครับเด็กน้อยกำลังไปโรงเรียนช่วยด้วยพอได้นั่งจอบนั่งจอบอยู่นี่คือจั่งแปดโมงแล้วสิเก้าโมงเด็กน้อยคือบ่ทันย่างไปโรงเรียน บักลาจ้าบักลาจ้าเอ้ยอยากเจอ เมื่อวันพระบ่ได้มีหนเดียว แม่กบเบิ่งข้างๆหน้าคือหุ้นเส้นเนาะพะนะลงค่ะลงค่ะ ลงค่ะลงค่ะมันคือหุ้นเส้นหยังคะ บ่แม่นแผนแม่ติว่าซั่นว่า บ่แม่น แฟนแม่ติบ่ล่ะ แฟนมาแต่ไส แฟดโอ้ยข้อยอ่านแต่จะเป็นแฟน คือเป็นขั้นบาดนี้ โอ้ จบบ๊ายบายกับพระเดชรอยทำสะอาดรอบนี่ค่ะรอบข้างรอบบริเวณ นี่นะคะ พี่น้องจ๋า โอ้ย จะว่าจะไข่เด้อนี่ ปวดขิ้ง ไปไปพี่น้องเขาไปเนี่ยไปตั้งเฟซบุ๊กไปพี่หนึ่งเขาไปตั้งเฟซบุ๊กไปพยายามพี่น้องตั้งเฟซบุ๊กน้ำเฮาว่างันขึ้นน้อยหนึ่งแล้วมันเป็นอัน จังใดบุเดี๋ยวพอไปลองขึ้นตั้งเฟซบุ๊กมึงไป แม่กลุ่มนุ่งหักพิธีกรตั้งใจมาสันมาช่วยด้วยป้าป้าพี่น้องคะเดี๋ยวไปเจอกันทางเฟซบุ๊กไปนี่ป้าพี่หนึ่งเฮาน้องเหมียวป้าพี่มนต์ทางเฟซบุ๊กไปนี่เฮาป้าไป ลองเฟซบุ๊กก่อน